สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพี่กบผมมากี่เองน้องแกน, ider, นที่มีชื่อว่า Shadow Volume Raider พาที่2กันแล้วนะครับผมหลังจากพาทแรกนะครับเราเดินทางมาถึงยอดพีระมิดแล้วนะครับแต่ว่าเราตายนะฮะผมก็ต้องไปเดินมาใหม่นะครับเพราะว่าเรารีโหลด save ที่นู่นเลยครับตั้งแต่มาอยู่เมืองเมืองที่มีแบบเราปลอมตัวเป็นสายนาการครับใช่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 ใชใชใชโอเคเราาิ่มเล่นต่อเลยอันนี้รู้สึกเหมือนต้องขึ้นนะเนี่ยฉากนี้เลยครับที่ผมจะโดน ข้างข่าวแล้วผมกด e ไม่ทันใช่เลยแค่นี้เลยครับรอดแหละตรงได้แล้วเอยสวยเลยครับแต่มารอบสองนี้ผมช้ำม,มากเลยนะรู้สึกเก่งขึ้นโจนาโจนา ว่าไงฉันอยู่เนี้ยมันคือกล่องกล่องมันอยู่ในเมืองที่ไหนสักซูนอ่านไม่ทัทน,นกล่องมันจะซัมมอนคูคูคานออกมาพระเจา้าคูคานผู้สร้างกล่องเหรอไม่มันเหมือนมีอะไรมากกว่านั้นมันเหมือนสึนามิอ่ะ พายุแล้วก็แผ่นดินไหวมีลาวาด้วยโอ้พระเจ้าสร้างเยอะจังเลยอ่อันนี้คืออะไรอ่ะ hmm. <c oughs> เหมือนกลุ่มดาวไฮด้าเลยแต่เหมือนดาวกลุ่มดาวมันจะอยู่ผิดที่ผิดทางเอาวะ อุ้ยแล้วคือทีเดียวได้เลยอุ้ยนี่ไงกลิชเป็นไปไม่ได้โจนาฉันเจอกริชละเป็นกุญแจที่จะชำระล้างพวกเราส่งสิ่งนี้ให้ทรินตี้ไม่ได้เฮ้ยแย่แล้วลาล่า ที่ที่กาดกำลังไปหานะ่ยกำลังไปหาเธอมีคนไม่หหไมอ,ยอยากหยิบอุย้ยเราหยิบมาแล้วแล้วมีประเด็นไหมเนี่ยอุย้ยผนังฝั่งที่มันมีรูปสนึนามิถล่มลงมานี่ฉันทำอะไรลงไปเนี่ยคือถ้าเราไม่ทำ กินิตี้มันก็ทำอยู่ดีครับโจน่าไปที่ที่ไปที่สูงไว้เร็วเข้าชิบหายแล้วฮะใครดร,รนิ้อนมิโกและคนอื่นอาาืฮันั่นแหละที่เรนฟอร์สมีไว้าาเฮ้ยคือาามันวางแผนไว้แล้วเหรอว่าน้ำท่วมแน่นอน เรามีที่หลบไหมเช็คเช็คปั๊มน้ำอยู่นี้ไม่ชัวร์อะไรอืมอัดเต็มท้องไอเต็มเต็มอกเรียบร้อยเสร็จละปั๊มเป็นยังไงบ้างเฮ้ยปั๊มก็เป็นอย่างนั้นแหละเพื่อนตอบฉันนายซ่อมปั๊มแล้วใช่ไหม ซ้อมแล้วเอ้าผมยังไม่เก็บของเอ่อขึ้นยังไงอะเต้นอยู่ในลิฟต์เหรอใช่ <c oughs> เต้นะอะอ๋อนี่ไง <c oughs> <c oughs> ตาบอดมโมมีอะไรเลยเพราะกดคิวไม่ได้แล้วผมหาทางไปไม่ได้เลยอะ <c oughs> Operation Blackout has been initiated. None of the local workers leave the site alive. Ah, fuck. We've planned for this. My my. I don't know, but I hear the. Inspectors are coming. Be ready. Fuck. No. Ah, don't worry. I'll fix it. This is no taking way too long if Dominguez has to wait. For... Taking open fire. So, eh, your privileges have been revoked. Operation Blackout is complete. No witnesses. have to be quick. Only on a being โอ้โคนเยอะขนาดนี้คนเยอะขนาดนี้ไปอย่างไงเอ่อค่อยๆฮะต้องรอมันคุยกันเสร็จก่อนอ่ะเ

โอ้ข้างหน้าเต็มแน่นอนเฮ้ยไม่ได้ฮิวแต่คัพซินขึ้นก่อนเราเลยยังรอดอยู่ใช่ไหมเหมือนว่าเราจะไม่มีรีเจเนอเรชันนะเราจะครับหนึ่งผมต้องวิผมรีเลือดด้วยวะ่ะวิเราได้ปืนใหม่ ฟั๊มหนึ่งฟั๊มหนึ่งฟั๊มหนึ่งสวยสวยสวยตายหมดตายหมดโอเคได้อยู่ได้อยู่ไม่โดนหรอกแม่นอุ้ยปืนพวกนี้อย่างดีอ่ะ ทายหมดเลยเหรอวีปืนพวกน,นี้อย่างดีอะไม่ได้ยิงนานสุดยอดเลยครับผมเก็บของกอันนะนี่แหละวีสามารถคราฟแกนเนทได้ไม่ได้ใช้อ่ะจบละขอของ่อยครับ เรียบร้อยหมดหมูตู้เลยทีนี้เล่นเป็นแล้วปุ่นเ,เรามีฮิวแบบเบิ่มมากอะแต่เราต้องจำนะครับว่าเราไม่มีรีเจเนอเรชันนะครับถ้าเกิดเลือดโลมาอะไรต้องต้องใช้นะครับผมจแต่แต่เมื่อไรผมจะมีที่เซฟเนี่ยมันไกลมากเลยนะอนนี้ต้องเล่นระแวงหน่อยครับเพราะว่ายังไม่เจอแคมป์ไฟเลยครับผมไม่อยากเดินไกล อนิเมชันว่ะแคสซีนวะ่นวะเธออยู่นี่อุ้ยชิบหายละกินลนหยุดไม่ต้องทำเธอชิบหายแล้วมันได้แบบมันได้ต่อหน้าเราเลยอะได้ฟรีเอาจริงดิมายื่นมือให้ด้วย what ฉันแค่อยากจะเจอเธอแม่ว่าฉันสนใจงานเธอมากแค่ไหนทินิตี้ตลอดนั่นแหละโอ้มายกแล้วมันได้ไปจริงๆ <c oughs> เราแย่งได้ไหมกุญแจแห่งชักเชล นี่คือสิ่งที่จะชีวิตฉันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ซิลเวอร์บอกอยู่ไหนเอาให้ฉันมันอยู่ในที่ปลอดภัยฮะเธอ,อมไม่มีมันเหรอเอาวะมันรู้แล้วครับว่าซิลเวอร์บอกไม่ได้อยู่นี่ กุญแจกับซีเวอร์อยู่คนละอันอยู่คนที่แต่เธอกับเอาไอ้นี่มาเนี่ยนะถ้าเกิดไม่เอาถ้าเกิดเธอเอามาแค่กุญแจไม่เอากล่องมาด้วยรู้ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าไม่มีกล่องจะเกิดอพอ c ลิป p s ขึ้นความตายของดวงอาทิตย์นายโกหกลาล่า เธอรู้สึกถึงมันปะตอนเธอเอามันคีย์ออกมาซูนามิกำลังมาและมันคือสิ่งแรกของทุกคนนายก็จะทำเหมือนกันนั่นแหละโอ้พระเจ้าก็ได้แต่ว่าตอนที่เธอเอากุญแจ,อ,จออกมามันทำให้เกิดอพคลิป Yup. าาข่ายนะ The Cleansing Hands Begin การชำระล้างได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะจะหยุดเราไม่ได้หรอกแล้วมันก็ปล่อยเราไว้อย่างนี้นะแล้วเมื่อกี้เสียงเหมือนแบบมีคนร้องนะครับเนี่ยเสียงคนร้องมันบอกว่าสึนามิใช่ปะนั่นไงว้าแล้วโอ้ยไม่โคตแล้วน้ำย่างเยอะเลยชิบหายแล้วโอ้ย โอ้ยเจ็บท้องอุ้ยเจ็บโอเคอุ้ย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 เราคุมได้ปะเราไปขวาแล้วกันออกขวาออกขวาดีกว่าออกขวาดีกว่าค่อยๆคุมครับค่อยๆคุมซ้ายขวาซ้ายขวาอุ้ยโหมันท่วมหมดเลยวะมีคนเต็มเลยอุ้ย ไปไหนไปไปซ้ายแล้วกันผมไปซ้ายดีกว่าครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่อยากเริ่มใหม่อ่ะมันไกลมากเลยไม่พอดีอ่ะไปแล้วคนตกไปแล้วครับเมื่อกี้เกาะอุ้ยเกาะนี้ก็ไม่ได้โอเคอุ้ยได้ยูวมีรถอีกชิปหายตึกโอ้อโมค์กอดทะลมอีก ต้องออกต้องออกต้องออกรีบขึ้นเร็วลาล่าไปเร็วไปเร็วไปเร็วโอแล้วดูแบบเฮ้ยดูศพคนดีโคตรเยอะอ่ะเฮ้ยมันเร็วมากเลยเนะี่ยชิบหายละประเด็นคือลาล่าจะคิดมากป่ะเนี่ยเพราะว่าแบบ ลาลาเป็นคนทำไงคือแต่ว่าถ้าลาล่าไม่ทำ t ทนิตี้มันก็ทำอยู่ดีอ่ะเออไอพวกนี้มันหัวหมอมันเอาหมดแหละแบบพวกของอะไรเงี้ยมันไม่สนว่าคนจะเป็นยังไงด้วยซ้ำใช่จริงพวกเวรเนี่ยได้อยู่เข้าไปละไปเร็วลาลา่าเฮ้ยออกไม่ได้ทำไงดีไอ้กเด็ ้ออืออแตกเออสวยไปเร็วแล้วล่ะไปขึ้นไปโอเครอดดวะต้องหาที่สูงอุ้ยโอเคไม่รอแล้วไปขวาไปขวาครับไปขวาสุดตัวมากลางมาตรงนี้ได้ไหมสวยได้ไฮ้กลแล้วที่เก่าที่เดิมไอ้ปลายข้างหน้านั่น ออกด e ีทันโอเคครับขึ้นขึ้นรถแล้วก็เดินไปครับแล้วก็มีให้กระโดดขึ้นเโอเค,อเคแล้วก็กระโดดขึ้นนี่ชุบขึ้นนี่เฮ้ยกระโดดขึ้นเคสวยมีให้ปีนครับจักวันี้กระโดดกดอ e. ีเลี้ยวซ้ายหรือขวาน่าจะต้องเลี้ยวซ้ายนะ ต้องไปแล้วครับฮ <half> <D>: <amiga> ึบโอเคขึ้นเอ้ตรงนี้ไปได้เอ้ยไปขวาครับโอ้โหไม่มีอะไรบอกเลยอ่ะเฮ้ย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 จะล <Yeah. S 2> ่วงจะล่วงดวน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 เฮ้ยเด็กชิบหายเด็ก น้องโหลาลาโทษตัวเองแนเลยว่ะคือแบบเจอขนาดเนี้ยคือด้วยความที่แบบตัวเองเป็นคนเรากีิดออกมาไงแต่แบบมันไม่ใช่ความผิดลาลาที่เดี๋ยวทีนิตี้มันก็ทำไงโอ้ยินนโจนาอย่างโดโจนาลาลา ฉันกังวลมากเลยฉันพลาดเจ็บเสียไวราเปล่าหมายถึงอะไรเจมิงคัสเขาได้กิดไปแล้วฉันเสียมันไปหลังจากหลังจากทุกๆอย่างที่พ่อแม่ฉันมาแต่ว่าพวกทีมที่มันเอาไปเขาจะใช้กล่องในการรีเมคเดอบลล์ฉันไม่รู้ผู้ชายคนนั้นพวกเราต้องหยุดมัน มันควรผิดของฉันทั้งหมดไม่ไม่พวกเราต้องไปที่ Hidden City โอเคแต่ว่าอันดับแรกผู้คนต้องไปที่ปลอดภัยและพวกเราค่อยไปเอาบ็อกซ์ให้ไม่มีใครปลอดภัยทั้งนั้นถ้าเราไม่ได้ก่อ do now can Besides, what do we gotta go on? A riddle? We're gonna need more than pink fish and silver crowns to get to the hidden city. I'm gonna help these people. And then I'll find a plane. Oh, what? Oh, talk, like... ฉากอารมณ์จัดอะเมืเ่อกี้คือเหมือนลาลาอยากแก้ตัวนะครับแบบรู้สึกผิดที่ทําให้เกิดเรื่องนี้แต่ว่าโจนานก็ดักไว้ว่าเอออย่าพึ่งอย่าพิ่งรีบช่วยคนที่นี่ก่อนโหแล้วคือแบบลาล่าก็ต้องดูเมืองพังเออ โอเคครับมาที่อเมซอนริเวอร์นะแม่น้ำเมซอนที่เปรูเราแล้วขึ้นเครื่องบินมาแล้วอุ้ยนี่มันฉากัหนเลยนี่ว่าที่เครื่องบินถลม่มใช่ไหมไม่ใช่หรือว่าใช่ปะผมไม่ยอมคุยกันนะสองคนนี้น่าจะอารมณ์เสียยังไม่ปรับทุก พูดเลยฉันคิดว่าพวกเราจะกำลังหาเมคานกแมวเทนชวนคุยชวนคุยคุยได้ไหมฉันเอาผู้คนพวกนั้นออกจากหัวฉันไม่ได้เลยเพราะเขาเสียทุกอย่าง The riddle says โซริโด,ดบอกว่าหัวใจของงูเซเวคาวเมาลเทนทวินคอนเวอร์เราต้องไปหาทวินพายุเหมือนมันจะแย่แล้วนะก็แค่ฝนนะพราะเราขับไปในเมฆเหนือเมฆได้คาวดี้มาลเทนอิฟถ้าเราเจอมันเธอทำงางไงต่อเอ่อ ก็เพื่อที่จะรักษาไง The mural says there'll be more disasters. The best way we can help them is to put a stop to it and Trinity. อืมพวกเราต้องหยุดทรินิตี้โอเคโอเคพวกเราจะรู้ได้ยังไง I I took Jonah, when what felt the dagger. ตอนที่ฉันจับเทงเกอร์ฉันรู้สึกไม่ฉันมากกว่านั้น ฉันรู้สึกถึงบางอย่างฉันรู้ว่านี่มันอาจจะไม่แพลกแต่ว่านายต้องเชื่อฉันเราต้องเชื่อใจกันแล้วกันสินะเอาวะดีกันละเฮ้ยเฮ้ยหมือนมีอย่างอยู่ตรงนั้นนะ นั่นไงเอ่อไม่ชอบพายุนี่เลยพวกเรามาตอนเช้าได้ไหมพวกเราใกล้แล้วฉันคิดว่าพายุนี้ก็น่าจะหยุดทีนี้เหมือนกันมิเกลมีที่ให้แลนด์มั้ยแลนด์ไหมคิดว่าน่าจะไปที่ไปยักได้อะไรไม่รู้อ่านไม่ทนัน พูดเร็วมากเลยเกาะไว้อุ้ยหินโอชิบหายละมีเกลลาก่อรหินก้อนใหญ่ไอ้นี้นี่ว่าลูกเห็บโคตรใหญ่เธอทำอะไรฉันจะออกไปจากที่นี่ ไม่น่านะรีิดน่าจะแบบเอามันขึ้นนะไม่ออกไปทางนี้แหละโอเคเรากลับมาทำลายปัจจุบันแล้วครับก็ <c ười> ขอไปสำหรับการแปรมั่วด้วยนะครับผมก็ผมแปรไม่เก่งโอ้แคปผมไม่ค่อยเยอะครับเดี๋ยวจะพยายามแปอนะครับผม จะได้อินไปกับในเรื่องใช่ครับแต่นี่ผมแปลนิดนึงผมก็รู้สึกว่าอินมากเลยนะมันแบบได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ยใช่ใช่ใช่ใชถึงบางคำมันจะเป็นแบบคำเฉพาะแล้วผมแบบงงคืออะไรว่าไปครับ โอ้ยล่วงโอ้เราคือแบบยังรอดด้วยนะมีต้นไม้รับล,ลาลาใสา่ขัดทันได้ไงวะเมื่อกี้แบบดูไม่น่าใส่ได้ขึ้นไปทันได้ไงเอาละโอเคอืมีอะไรใช้ได้ไหมไม่มีเลยไปเราไปเลยดีกว่า ต้องไป้างน้าแหละคือตอนนี้ผมไม่มีอะไรนำทางได้เลยครับผมก็เลยงงอย่างมากว่าที่นี่ที่ไหนและผมควรไปทางไหนมิเกลมิเกลอันนี้ไม่น่าไปได้อันนี้น่าจะไปได้ เราไม่มีธนูเลยหรออุย๊ยมีไม้ขอบคุณครับต้องเอาไปจุดไฟนะครับเหมือนภาคที่แล้วที่ต้องหาไม้ไปจุดไฟไม่งั้นเซฟไม่ได้นะครับฮัลโหลมีใครอยู่ไหมใครก็ได้ไม่น่ามีแล้วล่ะพาะเขาไปไหนเนี่ยฉันต้องหาพวกเขา โอเคไปทางนี้ครับวิเจอแสงสว่างแล้วมีความเป็นป่าซิโฟคาวฉันต้องไปใกล้ๆเฮ้ยมีคนอยู่ตรงนั้นฉันต้องไปที่นั่นประเด็นคือไปอย่างไรวิมีช่องแคบเฮ้ยนกแก้วว่ะ เก็บได้ผมกล้าใช่ไหมถึงเหรอโคตรไกลเลยนะผู้เกือบโอ้ขึ้นได้ไหมลาล่าโอเค howler h o w หรอวิเราเจอ howler ว่ะมันไปไหนอ่ะมันร้องอู้เก่าเก่า ไหลสไลเดอร์เต็มโคนวิแคมไฟ์เหรอแคมไฟ์แคมแรกครับผมเอาละาเราจะได้เซฟแล้วทุกคนมิโกม,โกมิอ่ะมิโกอะไรวะมิเกลโจนาอยู่ไหนตรงนี้มีของแน่เลยนะไงมาได้ก็ต้องมีของขอบคุณคกรบ ผมไม่ได้กดชิปเลยอ่ะผมระแวงอยู่ผมไม่กล้ากดชิปกลัวกลัวเจอกลัวเจออะไรแล้วกดไม่ทันอันนี้อะไรอ่ะอ๋อศพศพน่าจะเป็นหมีคาปิมาล่าไม่รู้อ่ะหมูเหรอศพหมูไฟล์ลอกกว่าโอเคเดี๋ยวเซฟก่อนครับเอ้ยได้เซฟแล้วเอาอะไรฮะสกิลพอยต์เราเก็บมาทั้งหมดสี่อัน มีสายอะไรเนี่ยน,นี่น่าเป็นทรัพยากรนี่เป็นสายฆ่าเหรอสายดาเมจแล้วก็มีสายรีเซอ์อ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะงง,งอ๋อการมองเห็นเนออันนี้น่าจะช่วยเรื่องการมองเห็นกันแบบเรียกว่าอะไรอ่ะนั่นแหละครับถูกต้องอันนี้น่าจะเป็นการใช้ชีวิตใช้ชีวิต เกมเพย์อะไรเงี้ยช่วยเรื่องเกมเพย์อันนี้ก็พวกดาเมจแบบทำทำดาเมจกับกับมอนอะไรเงี้ยกับคนด้วยใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะเล่นเป็นสายรีซอฟ์ไปก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเป็นโหมดฮาร์ดผมคิดว่าของน่าจะหายากนะผมเช็คก่อนว่ามีอะไรบ้างอันนี้คืออะไรอันนี้โลเคชันแอนิมอลฮาร์ดแอนิมอลเหรออันนี้อะไรซิกเกอร์ ลีดูุกน้อยฟอร์มจัมแลนดิง้งฟอร์อุ้ยอันนี้ดีมากเลยอันนี้ต้องใช้นะครับเพราะสเตลเกมนี้ยากมากเลยเพราะว่ามันยิงสองทีผมแตกแหละเอ็นคิสสปีดสวิ i มิ่งออโตเมติกูตอันนี้อันนี้น่าสนใจครับเตลคิวราได้เลยได้ได้ของทันทีเพิ่มอ๋อเพิ่มการคราบเหรอเพิ่มการคราบคราบได้เยอะขึ้น แต่แบบผมดูกันธนูลอ่อเหรออันนี้แหละอินคิดโคได้นานขึ้นนะครับฮึวิชัวแอสิสแตนเวนอิมมิงเอนิมีเฮดอุ้ยอันนี้ดีอันนี้ผมต้องใช้อ่ะเพราะผมต้องฮิวต้องยิงหัวมันน,นี่อะไรอะอ่ากด C ลดักลดักดาเม e เว้น falling high ถ้าเราตกจากที่สูงมากๆถ้าเรากด C เรจะไม่โดนดาเมจนะครับอันนี้จะ never s l i p s l i p เวน grab grabbing lick more reaction time for tab อ๋ออันนี้ตอนที่เจอแทบนะครับเราจะ react ได้เร็วขึ้น steel Q take down without alert nearly e n e m ว wow อันนี้น่าสนใจมากๆอันนี้ทูมนะครับผมกำลังคิดว่าจะเล่นสายเทคดาวได้เลยไปอันนี้ดีกว่านี่ใส่สเตลนะครับหมดแล้วฮะไม่เหลือแต่ว่าตอนนี้ถือว่านาาแล้วโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบิดีโอเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับผมแล้วเจอกันใหม่พัทแนะ่ จะเป็นยังไงเจอก,กันครับบา,บาย